สวัสดีครับแอลโนแฟนเพจเมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถสายลุยๆอ่ารถสายแคมปิ้งรถสายที่ว่าเขาลุยๆงานแบบ adventure จักหน่อยครับมาชี้เป้าให้เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆได้พิจารณาครับได้เป็นทางเลือกกันเถอะอ่าแต่ว่ารถคันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นรถสายจอดครับอ่ารถนี้สภาพอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ <laughs> เอาว่าแล้วครับนี่ตามชมเบิ่งครับ นี่นี่นี่ครับนี่จอจานรอเรือเจ็ดห้าเก้าเจ็ดชลบุรี นี่ครับนี่ตัวนี้เป็นอ่า Mitsubishi G-Wagon ครับตัวนี้น่าใส่มาแนะนำให้เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี พี่ๆน้องๆได้พิจารณาเบิ่งครับว่าความสวยความเดิมความน่าใส่เป็นจังใดล่องเบิ่งกันทั่วรถกันตรงสะก่อนวันเถาะ <laughs> เอาตัวนี้แต่งมาพอสมควรครับสำหรับสายที่มักใส่งานแบบเดิมๆนี่แทบบ่มีแนวตกแนวแต่งอย่างเลยอ่าเพราะตัวนี้เป็น โฟร์ wheel นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อออปชั่นใช้งานได้ครบนะครับสำหรับรถคันนี้วันทอเอาว่าแล้วพาชมกันเบิ่งก่อนเดี๋ยวมาติดเครื่องให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันอีกครั้งตัวนี้ครับนี่ล้อแม็กดอกยางหนาๆนี่ นี่นี่นี่ผู้เอาไปใส่นี่บอกเลยครับว่าใส่งานยาวๆกันเลยวันทอ <laughs> ตัวนี้ซุ่มล้อแห้งๆครับพาชมกันเบิ่งก่อนครับนี่สำหรับด้านซ้ายฟังผู้โดยสารวันทอครับทั้งหน้ารอๆเต็มๆครับนี่สีสันนี่แทบบ่มีรอยขีดรอยควนแต่ว่าก็มีตำหนิบ้างเป็นบางหมองวันทอเพราะว่าเป็นรถนี่สายจอดครับเพิ่นเน้นว่าสายจอดเนาะครับเลขไม่หน่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนี่ส่วนทะเบียนครับนี่เอาบ่ท่านได้ขาดครับยินดีขายกันแบบให้พี่เพื่อนได้ชมได้เอาไปใส่กันในสภาพเดิมๆเลยวันทอตัวนี้เบรก เอ บี เอส ครับตัวอ่าเพิ่นเอิ้นว่าตัวท็อปของรุ่นเลยครับตัวนี้เอาเบิ่งคัดซี่ซะก่อนครับนี่คัดซี่ สาดให้เบิ่งกันใกล้ๆครับชมกันจ่อๆครับรถคันนี้เป็นรถสายรุ่ยๆวันทออาจจะมีตำหนิบ้างครับนี่แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆพิจารณาเบิ่งครับว่ารถสายรุ่ยๆสายออฟรถสภาพแบบสวยๆรถปีลึกๆนี่มียังมีให้เลือกให้ชมให้เบิ่งวันดอกครับออปชั่นใช้งานปกติครับผมนี่ตัวนี้ครับซุ้มล้อแห้งๆล้อหลังนะครับ ซุ้มล้อแห้งๆกันเลยวันทอเอาพาเพื่อนๆชมเบิ่งก่อนครับรายละเอียดให้เบิ่งใกล้ๆชมกันจ่อๆครับนี่จังล้อนี่ครับนี่อึบ <laughs> อันนี้คือล้ออะไรนะครับ <laughs> ล้ออะไรแขวนวันทอ โอ้สุดยอดกันเลยครับนี่ฝาตบล้ออะไรมีให้เห็น นี่ป้ายทะบงทะเบียนครับนี่ยังคือเก่าคือเดิมครับเอาเปิดให้เบิ่งไทยซะก่อน นี่ เอาชมเบิ่งภายในครับบ่มีรอยขาดรอยแงบรอยแกะบนเถาะครับนี่ ทั้งหลังแอร์หลังก็ใส่ได้ครับเครื่องเสียงก็มีตัวนี้จะเป็น จี แอล เอท นะครับ Mitsubishi Strada G-Wagon รุ่น จี แอล เอท เพิ่นว่าเอา ครับนี่ปิดกรึบกรึบให้เบิ่งก่อน นี่ครับนี่ อันนี้คือฟังด้านหลังนะครับอ่าบ่งบอกเลยว่าข้างหลังนี่บ่มีการชนทั้งท้ายพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน อ่าเป็นรถใช้งานประจำวันเถาะ อ่าทั้งหลังคามีแล็กให้พร้อมครับนี่ไว้ขนของขนสัมภาระสำหรับสายแคมปิ้งสายไปเที่ยว อ่าจังซุ่มล้อด้านขวาฟังผู้ขับนี่ครับนี่ก็แห่งๆกันเลยครับ เบิ่งเลยครับนี่ความเดิมๆของรถคันนี้อ่ามีกันสะบัดกันยังให้พร้อมครับเอาเบิ่งทั้งใต้ท้องครับนี่สาดให้เบิ่งยาวๆเบิ่งกว้างๆครับนี่เราพิจารณาเบิ่งครับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆครับท่านที่สนใจก็อยากได้สายลุยๆสายอ่าแคมปิ้งสายที่ว่า adventure เป็นรถ four wheel วันเถาะ option ใส่งานได้ปกตินะครับกระจกนี่ขึ้นลงด้วยไฟฟ้าวันเถาะเบาะนี่เป็นเบาะหนังครับนี่ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายๆเบาะหนังนี่เบาะหนังแท้นะครับไม่ใช่หนังเทียมนะครับนี่ด้านหลังคงหลังคาใสครับบ่สกปรกวันเถาะเอาปิดประตูกรึบกรึบ <laughs> นี่ครับนี่เอาทางด้านพวงมาลัย power ครับตัวนี้ อ่ามีถุงลมนิรภัยให้พร้อมครับอ่าทุกอย่างครับมีครบเดิมมาจากโรงงานจังใดอยู่นี่เป็นจังสั่นเลยวันเถาะอ่าเบาะหนังครับนี่ สวยๆครับมีจอ Android ให้พร้อม <laughs> โอ้นะครับนี่ตัวนี้ครับ ที่ไว้แว่นตาหนึ่งช่องเก็บของสองอ้าวมีคือเก่านะครับครบเสร็จในบันเถาะ นี่ครับช่องไว้แว่นตาเอามีไฟอ่านหนังสือออกนะครับไฟอ่านหนังสือออกทั้งสองช่องโอ้โหครับม่านบังดงบังแดดครบนะครับนี่ เดี๋ยวติดเครื่องให้เบิ้งครับมีเพื่อนๆชมกันเบิ้งแล้วจังไปเบิ้งทางห้องเครื่องว่ารถคันนี้ครับนี่น่าใส่กันซ้ำใดครับ <laughs> ชึบนี่ครับนี่ เบรก เอ บี เอส อีกตั้งหาก ครับอ่าเลขไมล์ก็แล่นอยู่ที่สองแสนสองหมื่นกว่าครับนี่เกียร์อ่ามีเกียร์ธรรมดาครับมีทั้งเกียร์โฟ ครับเครื่องเสียงจัดเต็มครับกระหึ่มแน่นอนครับเพิ่นเอิ้นว่าดังลั่นทุ่งวันเถาะ <laughs> เอาเดี๋ยวพาจักหน่อยครับให้น้องเพิ่นติดเครื่องให้เบิ่งเปลี่ยนหม้อแบตนิดนึงพอเมื่อกี้ครับ บ่เซียนปานใดวันเถาะ ครับเคยไปสตาร์ทก็เลย <laughs> เฮ็ดให้แบตอยากอ่อนนั่นเถาะครับ <laughs> เอานี่ครับเครื่องยนต์ห้องเครื่องตัวนี้เป็นน่าจะเป็นเครื่องอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ ตัวนี้ครับเครื่องยนต์ ดีเซลโอ้เครื่องแหมใสจิกเลยครับใสงามมากเลย โอ้เครื่องนี่ยอมรับครับว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมากครับ นี่ นี่ครับนี่ภายใน สตาร์ทปรึมๆเรียบร้อยครับนี่ แอร์เย็นเพลงเพราะครับนี่ โอ้เย็นนะครับเย็นครับเย็นเย็น มีการแต่งช่องแอร์พร้อมหมดนี้ โอ้ สวยครับนี่ เอานี่ครับนี่มีครบทุกอย่างนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาคือจอ Android เครื่องเสียงใส่งานได้ปกติกระจกขึ้นลงได้ ปกติครับ นี่นะครับ คือ กระจกขึ้นลงได้ปกติครับนี่หลังคาสะอาดครับ เบาะหนังมีรอยแตกแน่กามตามการใส่งานครับตามอายุกับไขวันดอ ครับนี่มี power มีปรีพร้อมครับเกียร์โฟร์เขาได้เกียร์ ปกติเขาได้นะครับ ฟังเสียงเครื่องทั้งนอกวันดอ นี่ นิ่งครับเครื่องตัวนี้ทำงานอยู่นะครับเครื่องนิ่งนะครับ ฝากระโปรง นี่แผ่นกันร้อนยังคือเดิมครับ สติกเกอร์ยังคือเดิมครับ เม็ดองเม็ดอาร์เหลือคือเดิมครับ หัวนงหัวน็อตฝากระโปรงชมเบิ่งได้ครับ ขั้นนาเดิมๆนะครับ เป็นรถที่ใส่งานได้ปกติแล้วสมบูรณ์พร้อม เอาว่าแล้วจำหน่ายขายกันอยู่ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับ เอา ฟังไว้อีกย้ำอีกที่ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาท นี่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ อันนี้คุยกับเฮียเจ้าของรถเพิ่นเลยครับอยากต่อร่องต่อขึ้นต่อร่งได้ตามใจลูกค้าใต้ได้ตามใจ เอฟ ซี เลยวันทอ <laughs> เอาไว้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ